เจริญพร ญาติโยม สาธุชนทุกคนทุกท่านวะ บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้อาตมาสิมาตอบคำถาม ขอโอกาสเว้าเป็นภาษาลาวเนาะ เพราะว่าคำถามก็เป็นคนลาวถามมา มีคำถามมาถามมาว่า จิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง จะทำแบบใดให้จิตตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องเนาะ แต่ว่าถามมาว่าจิตตั้งมั่นในความถูกต้องคืออะไรนะ แต่อาตมาก็คิดว่า จิตที่ตั้งมั่นอยู่กับความถูกต้องเป็นแบบใดเนาะ จิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องคือ จิตที่บ่ได้ทำงานตามคำสั่งของกิเลส นั่นคือจิตตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องเนาะ ความหมายของคำว่าตั้งมั่นก็คือสัมมาเนาะ สัมมาคือความถูกต้อง ถ้าจะพูดว่าสัมมาสมาธิคือ สัมมาคือความถูกต้อง สัมมาสมาธิคือตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องเนาะ ถ้าจะพูดในเชิงสมาธิ แต่ถ้าถามว่าจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง เป็นแบบใด อาตมาก็ตอบว่า จิตที่บ่ได้ทำตามคำสั่งของกิเลส อันนี้เป็นจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องเนาะ หรือว่ากิเลสดีบ่ บ่ดีเนาะ ถ้าเราเข้าใจว่ากิเลสบ่ดี นั่นคือจิตที่เราตั้งมั่นอยู่กับความบ่ถูกต้องแล้วแม่นบ่ เพราะฉะนั้นจิตของเราจะตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องได้ก็ต่อเมื่อ เมื่อใดที่เรามีสมาธิ เมื่อใดที่เรามีสติ เมื่อใดที่เรามีสมาธิ จิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องคือจิตที่บ่ได้ทำตามคำสั่งของกิเลส เราก็รู้เนาะ กิเลสคืออิหยังเนาะ โลภะโทสะโมหะ เป็นกิเลส เป็นตัวมาครอบงำ เฮ็ดให้จิตของเราทำตามคำสั่งของกิเลส ก็เลยจิตของเราบ่ได้ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง เพราะฉะนั้นจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องคือจิตที่อยู่ในสมาธิ เพราะว่าในอิริยาบถหลับตา กายวาจาใจ สำรวม ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง ด้วยกายวาจาและก็ใจ นี่เขาเรียกว่าตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง ถ้าถามว่าเจริญสมาธิ ถ้าพูดถึงการเจริญสมาธิคือการเจริญสัมมาสมาธิเนาะ สมาธิที่ถูกต้อง ถ้าจะพูดถึงสัมมาสมาธิ ก็คือสมาธิตั้งแต่ฌานหนึ่งถึงฌานสี่นั่นคือสัมมาสมาธิเนาะ เราก็ต้องเข้าใจเนาะ อริยมรรคองค์ที่แปดคือสัมมาสมาธิเนาะ สมาธิที่ถูกต้องก็คือการเจริญสมาธิจนถึงอัปปนาฌานนั่นคือสัมมาสมาธิ เฮาฮู้บ่ ว่าสัมมาสมาธิคือหยังที่นี่ เฮาก็ต้องไปเรียนรู้ว่าอารมณ์ของ ฌานเป็นแบบใด องค์ฌานพิจารณาที่ไหน ฌานเขาแบบใด ปฏิบัติแบบใดจึงสิเห็นฌาน นี่ การเรียนรู้ความถูกต้องเนาะ เพื่อที่จะปฏิบัติไปได้ บ่แม่นว่าเราสิไปปฏิบัติเลยว่าโอ้เขาฌานเขาฌาน บ่แม่นเนาะ เราต้องเรียนรู้ความถูกต้อง อันนี้คือจิตตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องนั่งสมาธิจะบ่มีความกังวลกายกังวลใจในการนั่งเนาะ เพราะฉะนั้นจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องมากที่สุด คือสมาธิ จิตตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง คือการหลับตานั่งสมาธิหลับตาบ่มีโลภะบ่มีโทสะบ่มีโมหะนี่คือจิตตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง เพราะฉะนั้นคำถามถามมาว่าจิตตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องเป็นแบบใด คือจิตที่บ่ได้ทำตามคำสั่งของกามคุณ สิ่งที่มากระทบทางตา ถ้าเราตอบสนองว่านี่มันคือความสุขโอ้สุขทางตานี่ อยากเดี๋ยวบัดนี้เกิดความอยากเดี๋ยวบัดนี้เกิดความโลภขึ้นมานะ อันนี้เขาเอิ้นว่า เมื่อมีความสุขทางตามีแนวมากระทบร่วมมือนะ มีแนวมากระทบทางหูก็ร่วมมือ จมูกก็ร่วมมือลิ้นกายใจร่วมมือทั้งเบิดนี่ คือจิตที่ทำตามคำสั่งของกามคุณบัดนี้ จิตที่ทำตามคำสั่งของกิเลสหรือกามคุณทั้งหลาย สาเหตุ ก็เพราะว่าเราบ่ได้เจริญสมาธิ เพราะว่าจิตของเราคุ้นเคยอยู่กับกามคุณหลายกว่า ตั้งแต่เราเกิดมาเราก็คลุกคลีอยู่กับกามคุณอยู่กับกิเลสเขาเรียกว่ากามกิเลสเนาะ ก็เพราะว่าเราเกิดมาแล้วเนาะ เกิดมาเพราะอวิชชานี่แหละ เราเกิดมามีอวิชชาเป็นประธาน เกิดมาเพื่อศึกษาเกิดมาเพื่อเรียนรู้ชีวิต เขาเรียกว่าการเดินทางสู่การค้นพบเจ้าของ แต่เราโชคดีที่ได้เกิดเป็นชาวพุทธ โชคดีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ โชคดีมีโอกาสได้เรียนรู้พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โชคดี ที่มีโอกาสได้ ปฏิบัติธรรม โชคดีที่เกิดมาในยุคใหม่ที่มีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมได้อย่างง่าย โชคดี ที่มีพระพุทธเจ้า โชคดีที่มีพระธรรม โชคดีที่มีพระสงฆ์ โชคดีที่มีพระสูตร โชคดีที่มีพระธรรมวินัย โชคดีที่มีอภิธรรม อันนี้คือการเรียนรู้ ที่เราจะต้องศึกษามันแล้วก็ไปให้ได้ ต้องข้ามไปให้ได้ เราจะเอาสติและปัญญานี่ มาประกอบการ เรียนรู้สู่การ หลุดพ้นจากสังสารวัฏเนาะ จิตเฮาสิบ่ได้ทำตามคำสั่งของกิเลสอีกต่อไป จิตเฮาสิตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องถ้าเฮาเจริญสมาธิ เพราะว่าอริยมรรคมีองค์แปด องค์ที่แปดคือสัมมาสมาธินั่นคือสัมมาคือความถูกต้องเนาะ สมาธิคือความตั้งมั่นตั้งมั่นในความถูกต้องนี่ มันจะตรงกับคำถามจะให้จังไดจึงจะให้จิตตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง จิตอยู่ในสมาธิ ออกจากสมาธิก็บ่ถูกต้องคือเก่าแม่นบ่ เพราะฉะนั้นถ้าเฮาเจริญสมาธิแล้ว จิตของเฮามีประโยชน์ เหมือนกับ เฮามีระบบไฟฟ้าเตือน เฮาอยู่ตลอดเวลาถ้าเฮามีสมาธิเนาะ เหมือนไฟจะดับมีอะไรมาเตือนนั่น ก็เหมือนสมาธิ มันจะมาเตือนสติเฮาอยู่เสมอถ้าเฮามีสมาธิเนาะ สิบ่ได้ตอบสนองความต้องการของกิเลสถ้าเฮาเป็นนักปฏิบัติ ในเวลาที่เฮาใกล้จะตายจิตเฮาก็บ่ได้ตอบสนองความต้องการของกิเลสอีกต่อไปแล้วถ้าเฮามีสมาธิแม่นบ่ สมาธิคือวิหารธรรม สมาธิคือสิ่งที่จะต้องเจริญสิ่งที่จะต้องเฮ็ด สิ่งที่จะต้องเฮ็ดให้มันข้าม สิ่งที่จะต้องเฮ็ดให้มันสำเร็จ นั่นคือจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง ถ้าจะพูดตรงกันข้ามว่าจิตที่บ่ได้ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องเป็นแบบใด ที่อาตมาบอกว่าจิตที่ทำตามคำสั่งของกิเลสหรือกามคุณเนาะ ทุกมื้อนี้เฮากับจิตของเฮาบ่ได้ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องเพราะเฮาทำตามคำสั่งของกิเลส ขันธ์ห้าต้องการหยังเฮาก็ต้องตอบสนองของมันบ่ว่าสิเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจมันต้องการเฮาต้องหามาตอบสนองความต้องการของมัน นี่คือจิตที่ทำตามคำสั่งของกิเลส จิตที่บ่ได้ทำตามคำสั่งของกิเลสก็คือจิตที่อยู่ในสมาธิ เพราะว่านั่งสมาธิหลับตา ถ้าเรามีความคิดมันก็มาตอบสนองแล้วแม่นบ่ จิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความบ่ถูกต้องมันก็มารบกวนบ่ สีสันของกิเลสทั้งตาทั้งหู ทั้งใจทั้งความคิดนี่แหละ ปรากฏขึ้นมา ถ้าจิตเราไปร่วมมือก็แสดงว่าจิตเราทำตามคำสั่งของกิเลสหรือจิตของเราบ่ได้ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องเนาะ เพราะฉะนั้นจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องก็คือจิตที่บ่ได้ทำตามคำสั่งของกามคุณ และก็กิเลส ถ้าจิตของเราตั้งมั่นอยู่กับกามคุณ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นคืออายตนะ ถ้าอายตนะถูกกระทบ มันก็จะมีอารมณ์ทันทีเลย อารมณ์ของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแม่นบ่ อารมณ์ที่มากระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ นั่นขันธ์ห้าทำงานเลยกิเลสทำงาน ถ้าไปร่วมมือปุ๊บแสดงว่ากิเลสสมบูรณ์เนาะ ถ้าเราบ่ร่วมมือเรายอมรับบ่ว่าสิสุขหรือทุกข์อยู่กับปัจจุบันขณะ มื้อนี้มีความสุขอนาคตอาจจะมีความทุกข์เนาะถ้าอยู่กับปัจจุบันมันจะมีแต่ความสุข อยู่กับปัจจุบันบ่ต้องไปแก้ไข อดีตบ่ต้องไปแก้ไข วางแผนอนาคตที่สำคัญคืออยู่กับเจ้าของมันจะมีความสุข อาตมาคิดว่าการที่อยู่กับเจ้าของมันมีความสุขอธิบายบ่ได้เลยมีความสุขขนาด ผู้ใดสิว่าหยังก็เฉยๆจังซี่นะอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวนี่มีแต่ความสุข ถึงแม้สิอยู่หลายคน สภาพจิตใจเฮาเหมือนกับเฮาอยู่ผู้เดียวแม่นบ่ อยู่ผู้เดียวในที่นี้บ่แม่นว่าเฮาสิบ่เว้ากับไผเด้เว้า แต่ว่ายอมรับ เสียงที่มากระทบทางหูบ่พอใจยอมรับ สิ่งที่มากระทบทางตาบ่พอใจยอมรับ นี่คือจิตที่บ่ได้ทำตามคำสั่งของกิเลส ถ้าจิตทำตามคำสั่งของกิเลสเดี๋ยวผู้นี้มาเว้าใส่หูปุ๊บบ่มัก ผู้นี้มาเห็นในตาโอ้บ่มัก บ่มักในตา ใส่น้ำหอมโอ้บ่มักในหู เฮ็ดกับข้าวก็บ่แซ่บบ่มักในลิ้น แต่งโตกับว่าสั่น สังเกตแต่คนอื่น มีแต่ความทุกข์ บางเทื่อก็อยากไปฮู้สภาพจิตใจของเขาไปประเมินค่าคนพู้นนะ นั่นคือจิตที่ทำตามคำสั่งของกิเลสเฮ็ดให้เจ้าของหมองเศร้า บางคนไปประเมินค่าของผู้อื่น พระภิกษุไปประเมินค่าของฆราวาส ฆราวาสมาประเมินค่าของพระภิกษุ อันนี้ก็จะเป็นทุกข์เนาะ อิหยังก็สู้อยู่กับเจ้าของบ่ได้การที่อยู่กับเจ้าของมีแต่ความสุขอาตมาว่าเนาะ บ่มีความสุขใด ที่ได้อยู่กับเจ้าของ แก้ไขเจ้าของ อย่าแก้ไขคนอื่น แก้ไขเจ้าของถ้ามันผ่านไปแล้วเรามีความสุข แม้แต่เราเกิดมา ก็เพราะว่าเรามีอวิชชา มีห่วงผูกมัดเป็นเครื่องร้อยรัดมาแต่ในอดีตแล้วเราอยากจะสลัดห่วงคือการอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวในที่นี้บ่แม่นสิเหินเหินห่างจากครูบาอาจารย์บ่แม่นสิเหินห่างจากพระภิกษุบ่แม่นสิเหินห่างจากการปฏิบัติบ่แม่นอยู่ผู้เดียวเด้สิเป็นพระปัจเจบ่ได้เด้ ปฏิบัติ มีสมาธิเป็นเพื่อน เพื่อที่จะไปแล่นไปหาปัญญาเพื่อที่จะเอาปัญญาไปดับทุกข์แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเฮ็ดกายให้มันวิเวกอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจิตที่ อยู่ในตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องคือจิตที่บ่ได้ทำตามคำสั่งของทุกสิ่งทุกอย่างที่มากระทบอายตนะทั้งหลาย เพราะอายตนะเกิดขึ้น สัตว์โลกจึงเกิด มีแนวมากระทบตา ก็เป็นกรรมชรูปแม่นบ่ มีแนวมากระทบสังขารในจิตนี่ จิตกับวิญญาณนี่ ก็สิเป็นจิตสังขารเนาะ สังขารเกิดจากการปรุงแต่งปรุงแต่งมาแต่ในอดีตพุ่นเขาเรียกว่าอวิชชาอยากเป็นคนนั้นอยากเป็นคนนี้อยากเป็นคนรวยอยากเป็นคนจนอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากเป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะฉะนั้นในชีวิตปัจจุบันของเฮานี่อยู่กับปัจจุบันพยายามหาโอกาสสละออก อยู่กับปัจจุบันขณะอย่าเพิ่งอยากเป็นสิ่งนั้นอยากเป็นสิ่งนี้ จิตเฮายังบ่ได้ฝึกอยากเป็นหยังมันบ่ได้เป็นดอกตอนนี้เนาะเพราะฉะนั้นจิตตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องคือตอบว่าจิตที่บ่ได้ทำงานตามคำสั่งของกามคุณและก็กิเลส แล้วก็บ่ได้ทำตามคำสั่งของ สุขและก็ทุกข์ แค่อยู่กับปัจจุบัน นี่ลองเบิ่งเด้อ สาธุ